ยังอยู่ในเรื่องของการศึกษาค่ะที่จังหวัดสงขลาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งก็ได้มีการจัดกิจกรรมการแข่งขันทางด้านวิชาการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิควิธีการในการที่จะพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยให้เกิดประสิทธิภาพและมี ประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งจัดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาณบริเวณสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งค่ะ โดยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ก็ประกอบด้วยการคัดลายมือการเขียนเรียงความจากภาพการเขียนเรียงความและการแต่งคำประพันธ์ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความตระหนักเห็นความสำคัญที่จะร่วมมือร่วมใจกันทำนุบำรุงส่งเสริมอนุรักษ์ภาษาไทยเพื่อพัฒนาส่งเสริมความสามารถและทักษะภาษาไทยของผู้เรียนเพื่อเผยแพร่ผลงานและกิจกรรมด้านภาษาไทยเนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด คน ทางด้านนายประสิทธิ์หนูกุ้งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งก็ได้กล่าวว่าทางสำนักงานค่ะก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของภาษาไทยโดยมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาทักษะวิชาการที่เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยเช่นการเปิดโอกาสให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษารวมถึงสถานศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิควิธีการในการที่จะพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยให้เกิดประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันทักษะภาษาไทยเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนโดยมีการปรับกิจกรรมให้มีความเหมาะสมส่งเสริมให้ผู้เรียนพัฒนาทักษะภาษาไทยในด้านต่างๆให้สอดคล้องตามหลักแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด